หมายดีกว่าหมายต่อเลยค่ะไปกองสองรักสองวิญญาณค่ะของผู้จัดคุณน้องพิมพ์มาดาตายแล้วผู้จัดมาสวยและผู้กํากับสุดหล่อค่ะกับตันคูทนเน่เขาไม่เล่นกันเองเลยนะจริงค่ะจริงๆริงอนจะเป็นเท็กนางเอกไปเลยน้องจะพาไปดูไปถามกันไป

爷爷，爷爷、um, uh,，妈妈，妈妈。Gosto, ก็ต้อง <laughs> ເມືອງວາໄລນະຄອນຈ ใครจำกับกันนะคะเรื่องนี้คุณกับตันหรือว่าคุณช่างกับติ๊กช้างใส่ข้อมูลในทันตีนจิตคุณช่างกำกับเชิญเลยสิคะตันมาเล่นเองไม่ใช่เห็นแก่จำกับท่าทางโดยตลอดแ,แล้วก็แบบแกไม่เล่นละครหรอคะเรื่องนี้แกเขาเล่นไปเล่นนะแกไม่ไปเล่นไ,ไ,ไ,ไปแล้วแต่แกไม่ไปแกบอกแกคอดูตรงนี้มันไดนของงานตรงนี้ก็อ่านดูนิดนึงโอเคนะจ๊ะก็มีคอนเทน่ะพี่คุณแคทก็มาสอนเพราะว่าได้เป็นหนึ่งในฉากละครเรื่องนี้โอ้โหแต่คุณแคทแตเต้นแน่นอนเป๊ะมากเลยนะเป๊ะที่สุดอ่ะโอ้รถอ่ะเอาชาเอาชุดน้องชา ะถ้แพตตันงกเลยดูแลดูแลไม่แต่เข้าจริงไม่แน่เขาจะสุบ